หวยลาวงวดล่าสุดออกแล้วนะครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ 28 กันยายน 2563 มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวพัฒนางวดนี้ออกเลขไหนและนามสัตว์อะไรกันบ้าง เราไปตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ 28 กันยายน 2563 เรามาเริ่มกันที่เลข 5 ตัวกันก่อนเลยครับ เลข 5 ตัวได้แก่หมายเลข 43253 43253 เลข 4 ตัวได้แก่หมายเลข 3253 3253 เลข 3 ตัวได้แก่หมายเลข 253 253 เลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 53 53 เลข 1 ตัวได้แก่หมายเลข 3 เลข 1 ตัวได้แก่หมายเลข 3 เลขนามสัตว์ 3 นามสัตว์ได้แก่หมายเลข 29 เอี่ยน หมายเลข 29 เอี่ยน หมายเลข 11 หมา หมายเลข 11 หมา หมายเลข 09 ควาย หมายเลข 09 ควาย เรามาทวนตรวจหวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ 28 กันยายน 2563 กันอีกรอบนะครับ เลข 5 ตัวได้แก่หมายเลข 43253 43253 เลข 4 ตัวได้แก่หมายเลข 3253 3253 เลข 3 ตัวได้แก่หมายเลข 253 253 เลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 53 53 เลข 1 ตัวได้แก่หมายเลข 3 เลข 1 ตัวได้แก่หมายเลข 3 เลขนามสัตว์ 3 นามสัตว์ได้แก่หมายเลข 29 เอี่ยน หมายเลข 29 เอี่ยน หมายเลข 11 หมา หมายเลข 11 หมา หมายเลข 09 ควาย หมายเลข 09 ควาย ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ